นี่นะครับรถผมติดไปแล้ว เรียบร้อย
ผมว่าพี่โบใส่โฟจุงออกเลย เอ้ยจมแล้ว เออไปแล้ว เฮ้ยทุกอย่างรู้ว่าเนี่ย ได้เลยนะ ได้เลยนะมานั่งอยู่บ้าน เอาปั๊มลมมาเลยแหละเรียบเลย
โอ้ติดแล้ว
อ้าวก่อนพ่นไฟถ้ารู้รุ่นไม่มี รุ่นนี้รุ่นเดียว
วัตถุประสงค์อ่ะไม่ใช่ว่าให้มันสว่าง ให้มันได้ฟิล ไอชีเอาแล้วไง นี่นะครับรถผมติดไปแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> โอ้ยแล้วก็ต้องเอารถ เสียโบ้ครับ มาช่วย Sport Rider D4D Common Rail เครื่อง 3,000 เอาลากปาเจโร่ออกครับ เอ้ย
เป็นไงบ้าง <laughs> บอส มองเลยมองเลยเป็นไงบ้าง
ยังไม่ได้ไปไหนนะ
<laughs> อย่าเพิ่งดิ้นพี่อย่าจม มาแล้วครับ
หมุนช่วยหน่อยหมุนช่วยหน่อย
นืดๆหน่อยพี่
เติมคันเร่งหน่อย
นืด เติมคันเร่งนืดๆหน่อย
นี่นะครับตอนนี้กำลังให้รถพี่โบลากออกอยู่นะครับ
โอ้
ไม่ต้องเติมเยอะ
<laughs> ผมว่าพี่โบใส่โฟจุงออกเลย เพราะว่าผมว่ายาวแหละ
อย่าจมอีก
<laughs> เนี่ยหลักฐานเลยหลักฐานหลักฐาน <laughs> หลักฐานหลักฐาน
ไม่น่าชวนมาเลย
<laughs>
ใส่ส้นตรงนู้นก็ไปได้แล้ว โอเคแป๊บนึง
ผมว่าต้องจุงว่ะผมว่าติด ต้องจุง ค่อยๆไปดีกว่า พี่ก็ค่อยๆไปโบ้ค่อยๆไป
พี่ค่อยเติมมาเล่นกันนะครับ
เพราะว่าไอ้ป่ะ ลายดอกมันไม่มีแล้ว เฮ้ยอย่าจมแล้ว
ไงบอกแล้ว
พี่เขาก็จมเหมือนกัน ปลดเดี๋ยวผมปลดโบถอย
กดสลิงให้หน่อย
เดี๋ยวโบถอยหลังมานู้นเลย เอา ก็ยาวนะมันก็สุดนู้นแหละเกือบสุดนู้นแหละ <laughs>
โอ้ย
เอา โอ้ยกัดโคตรดีเลย จมยาวเลยอ่ะยาวๆเลยไม่ขึ้นเลยอ่ะ มันไม่ยอมขึ้นบนดินอ่ะ ผมว่าถ้ามันขึ้นบนดินนิดนิดนึงมันก็จะขึ้นเลยนะ เออไปแล้ว เดี๋ยวนะนิดนึง อีกหน่อยอีกหน่อย ป่า อ่ะบอกไปเลย โยมรักไปให้
เล่นขับสี่เลยต้องมาให้ทดลองอย่างนี้เลยใช่ไหม
<laughs> โอ้ยถ้าโฟมามันกันนี้โฟไม่มาดิ
ก็เป็นวิธีการที่จะชวนให้ไปเล่นขับสี่ก็เลย ให้มาสัมผัส รถติดลมใช่ไหม นี่นะครับโอ้โหได้วินช่วยชีวิต <laughs> นี่นะครับโอ้โหดูดิ สภาพ รถเรามันรถขับสองครับแล้วเพื่อนๆเป็นขับสี่กัน ไอเราก็ติดอะดิ รถเพื่อนไม่ติดอะ ไปกันต่อครับต้องไปในทางที่ดินแน่นนะ ผมว่ามันเป็นแผนของ ช่างหนึ่งแล้วก็เสี่ยโบ้ที่จะป้ายยาผมให้ เปลี่ยนมาเล่น 4x4 แน่ๆเลยชวนมา ลองติดเล่นสักหน่อยหนึ่งแล้วก็ใช้วินของรถ พี่โบ้ลากออกนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันริมเขื่อนกระเสียวนะครับช่วงนี้น้ำก็ลดลงไปส่วนหนึ่ง ก็จะมีหลายๆคนมานั่งกินลมชมวิวครับริมเขื่อน
ถ้าโบติดไม่มีใครดึงแล้วโบติดไปแล้ว เออเฮียต้องมาพืชติดไฟ
ไปนั่งกินด้วยกันต้องยกหินให้มันนั่ง
ขาย
ไอ้หนึ่งเนี่ย ต้องไปยกก้อนหินให้มันนั่ง ไม่ได้เพื่อนจะมานั่งพื้นนั่งอะไรเรานั่งเก้าอี้ไม่ได้สูงเท่ากัน ห้าหินให้มันนั่งไปยกล่างครับโอ้หลังก็ไม่ค่อยดีต้องไปยกหินให้มันนั่ง วันนี้ธรรมดาที่ไหน
นี่มันเองมา
ใช่ครับอีบอล นี่ก็มี
เฮ้ยถ้าอย่างรู้เนี่ยตะเกียงไปกินได้เลยนะมึง
ได้
เออได้เลยนะมานั่งวิบากเอาเนี่ย
ไอ้หนึ่งพิจารณาที่จะแปลงยังไงให้เป็นตู้ได้
เฮ้ยมันต้องเจาะแล้วเชื่อมลอกมา
มันจะติดยังไงอ่ะ
บอก
รอแป๊บหนึ่ง
ไอ้หนึ่งบอกข้อไปเจาะเชื่อมล้อ
โอ้พี่อีกนานเลยถ้าถ่ายคลิปเดี๋ยวผมส่งติ๊กให้
เดี๋ยวพี่ตัดต่อก็ได้พี่ตัดต่อตอนปั๊มก่อน
เออ
แล้วพี่ก็
เดี๋ยวผมส่งติ๊กให้
เหรอ
มันต้องเทพจริงถึงติดได้พี่
ได้
เหรอ
มันเทพจริงครับตะเกียงพวกนี้
ถ้าไม่ให้รุ่นปู่ถ้าไม่ให้รุ่นปู่ติดไม่เป็นจริงรุ่นเนี้ย
ผมเห็นท้าติดแล้วแม่งโคตรโคตรเลยอะ ทรมาน
ยังไม่ขึ้นเลย
เอาไฟพวกนี้ยกขึ้นมานี่โล่งเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ติดแล้วอ่ะ
ผมถอยรถ
มันติดแล้วอ่ะ
ติดไฟผมก่อนดีกว่าไอ้เนี่ยมึงเอาสปอตไลท์มาปะ
มาดูในเช้าได้
ไอ้ลูกนี้คุณพิเกิลครับ
ต้องคลาสสิก มันต้องคลาสสิก
คลาสสิก
อ๋อ
เดี๋ยวกัดอีก
เดี๋ยวแล้ว กูเตะเมียแล้วกูเจ็บตีนนวดตีนให้กูด้วยนะ
ต้องเรียกแม่หนึ่งเลย
เยียบ จะเบรกกูไปไหนก็ไม่รู้
ให้มันช่วย
โหมัดไว้ข้างท้ายแบบที่เอานั่นมา
บอก อยากขึ้นรถไอ้หนึ่งเดียวถ้าขึ้นรถไอ้หนึ่งไอ้หนึ่งแปลงมันตุ้มเลยเอาพบปาก ไอ้หนึ่งมันจะต่อท้อ
เอาปั๊มลมมาเลยแหละเสียบเลยไอ้
แล้วนะครับติดแล้วนะค้รับ
โอ ติดแล้ว
มังกรพ่นไฟถ้ารุ่นอื่นไม่มี มีแค่รุ่นนี้รุ่นเดียว
โอ้มันต้องแลบขนาดนี้เลยอ่ะ
ไหวทำไมบ้านอ่ะถ้ามันบ้านหลังขาแปลกนี่ต้องมาจุดตกบ้านอ่ะไอ้เหี้ยอยู่ติดใจคา
เฮ้ยไฟมันจะดับอ่ะ
ได้แป๊บนึง
เอามันไม่อันนั้นเหรอ
เขาเรียกไส้ครับ คือมันอุ่นอุ่นให้ท่อมเหรอ
อ๋อ
มีมังกรพ่นไฟ
เขาเรียกมังกร
ไม่มีตังค์ไม่ซื้อไม่ได้นะมังกรพ่นไฟอ่ะรุ่นแต่ก่อนแล้วก่อนต้องมีมังกรพ่นไฟ
มันต้องใจรักด้วย
วันนั้นจุดทีแม่งกับของกับข้าวไม่ต้องกินกันหรอก จุดเลย โอ้โหขี้เขาเมาเลย
ผมพูดตรงๆจะบ้านราคาแปลกเลยกันไอ้เหี้ย หมดเลย แม่งอยู่ลุกอยู่นอกตะเกียงเลยบอสมันจะบ้านไปเนี่ย
ข้างวัดข้างวัด
ตุ้ม
สรุปไม่พอ
อันนั้นเป็นกระจกหรือพลาสติก
กระจกครับ
อ๋อมันรีได้เหรอ
ดีได้เลยครับ พอดี
เฮ้ยเจ๋งอะ
ต้องไล่เขม่าให้หมด เมื่อกี้มันใส่รถมาแล้วมันเขย่าน้ำมันมันหกเยอะ
ไม่มีควันละมั้ง
ไม่มีแล้วครับ
พี่โบ
นะครับว่าเจ้าพายุคือเวลาโดนพายุมันก็ไม่ สบาย
ไม่เดือดร้อน
โอเค
กัดฟันนี่นั่นแหละ
ไม่เอาขาเข้าลูก
ลืมว่ะ
นั่นแหละมัวแต่โม้
อ๋อยังไม่ครบไม่ครบไม่ครบ
ปิดสปอตไลท์เลย โอ้ยคมเจ้าพายุกูหมด
โอ้มันไม่สว่างอะเจ้าพี่อะ
อย่าไปอยู่
วัตถุประสงค์อ่ะไม่ใช่ว่าให้มันสว่าง
เขากินแสง
ให้มันได้ feel
เขากินแสงเขากินแสง
อย่ามาโดนนะ
ไม่โดนนะโลกร้อน เออพี่พาอยู่นี่
ขึ้นได้ครับ ก็จบทริป วันนี้ สังสรรค์ เล็กๆน้อยๆท้ายเขื่อน